วัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้สาวเจวกะสิไปตลาดแต่ตอนนี้หลังจากที่ว่าเฮาลกกะ สาวเจวแบบ ลกกะบ่ บ่ทันแล้วซ้ำจ้ามื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสมีตลาดบ้านเฮาเองจ้ะ ตลาดน้อยๆนั่นน่ะจ้ะเป็นตลาดนัดจ้ะ แต่ว่ากะเฮาก็ทันแล้วเอาขึ้นก่อนเพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้วเพราะว่าเขามาประมาณบ่ายสองตลาดนัดจ้ะประมาณสี่โมงห้าโมงพวกเขาก็สิเริ่มกลับกันแล้วจ้ะเฮาก็เลยต้องพาเอาไป เข้าตลาดเพราะว่าเฮาสิหาซื้อของกินจ้ะตอนแลงเฮาบ่มีของกินเฮาก็เลยตาหาซื้ออาหารหรือของกินมาไว้เฮ็ดกินแลงกันจ้ะ มากับแม่สองคนจ้ะ อันนี้เฮาบ่ได้อยู่นาเฮาเด้อจ้ะนี่อยู่นาคนอื่นเขา เพราะว่าสาวเจวดำนาเหลือประมาณอยู่สองไร่กะบ่พอจ้ะเฮาเลยมาขอนำ ขอนำแบบคนคนนาไกลๆเฮาเฮานี่แหละจ้ะเพราะว่ากะเขาว่า เขาพอเหลืออยู่จ้ะก็เลยแบบมาขอเขาเขาก็เลยเขาก็ให้เฮาแต่มาลกจ้ะลกบ่ทันแล้วเฮาต้องพาไปตลาดกันตอนนี้เดี๋ยวกลับมาเฮามาลกกันใหม่จ้ะ
ตอนนี้สาวเจวกับแม่ก็ขึ้นจากลกกาเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวเราต้องไปตลาดกันจ้า เข้าตลาดไปหาเบิ่งของกินมาเฮ็ดไว้กินแลงก่อนจ้า ตอนนี้สาวเจวก็มาลกกานาคนอื่นเขาเนาะความที่ว่ากานาสาวเจวบ่พอนั่นเองจะดำไปแล้วเหลืออีกสองไร่สุดท้ายก็ตันบ่แล้วซ้ำกาเบิดก่อนเนาะจ้า ก่อนเข้าตลาดนัดสาวเจวก็สิได้มาแวะเฮือนเพื่อหุงข้าวจ้าวไว้จ้าเพราะว่าเฮาสิเฮ็ด ผัดกะเพรากินยามมื้อแลงจ้ะเมนูแบบนี้นานๆที่สาวเจวสิได้กินเด้อจ้ะบ่ได้กินบ่อยๆเด้อจ้ะ แวะเข้ามาในเฮือนสาวเจวก็เห็นมะขามกำลังเป็นหมากจ้ะยังหมากน้อยๆอยู่จ้ะเห็นแล้วคิดอยากกินตำมะขามใส่ผักกะแยงค่ะคือสิแซ่บคักจ้ะแต่ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิเอาไปตำกินบอกเลยว่าไปตำกินกับผักกะแยงนี่แซ่บแฮงทุกคนต้องยกโป้ให้เลย
บ่ฮู้ว่าตำมะขามใส่ผักกะแยงบ่ฮู้ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเคยกินเหมือนกันบ่จ้า
ตำมะขามน้อยใส่ผักขะแยงนี่ก็เป็นของส้มที่สาวเจวมักกินแฮงคือกันจ้ะ เฮาหุงข้าวไว้เรียบร้อยเนาะก็สิได้ขี่รถไปตลาดต่อกันจ้ะเพราะว่ามาช้าหลายก็สิบ่ทันเขาเด้อจ้ะประมาณสี่ห้าโมงนี่ประมาณห้าโมงเขาก็เริ่มเก็บของพากันเมื่อแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าเขาบ่ได้กลับมืดค่ำแฮงเนาะเฮาก็ เขามาขายเฮาก็ต้องฟ้าวมาหาซื้อของเดี๋ยวสิบ่ทันเขาก่อนจ้ะ ตลาดนัดบ้านสาวเจวก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าจากต่างหมู่บ้านเด้อจะมาตั้งขายของอยู่บ่อนนี่ เป็นตลาดนัดน้อยๆจ้ะเขาสิมาทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสจ้ะ เขามาตั้งก็ประมาณบ่ายสองถึงว่าห้าโมงเขาก็เริ่มเก็บของเมื่อกันแล้วจ้ะ ของที่เขามาขายก็สิบ่มีหยังหลายปานใดจ้ะแต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นประมาณของกินมากกว่าจะเป็นอาหารสดของสดประมาณนี้จ้ะเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็คือแบบบ่เห็นเลยจ้ะเพิ่งเห็นร้านเดียวมาตั้งนี่ล่ะจ้ะแต่ละมื้อเขาก็สิมาขายบ่เหมือนกันเด้อจ้ะ เห็นหอยคางแล้วสาวเจก็นึกเห็นแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเป็นตาไปจิ้มกินค่ะต้มลวกจิ้มแบบนี้โอ้ยแห้งแซ่บค่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนื้อเฮาสิเอาไปตำกินกับข้าวปุ้นแล้วว่าตำหมักกุ้งก็แซ่บคือกันจ้ะเมนูอย่างหนึ่งที่สาวเจก็มากินอีกแล้วจ้าตอนนี้สาวเจก็แวะซื้อ ของสดก่อนเนาะสาวเจสิซื้อปลาสองโตประมาณครึ่งโลเนี่ยเฮาเอาแล้วก็เนื้อหมูเนาะเพราะว่าสิไปเฮ็ดผัดกะเพราจ้ะส่วนปลาเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดเมนูอย่างอื่นไว้กินมื้อใหม่จ้า ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นร้านขายเนื้อและขายขนมนั่นเองจ้าสาวเจก็ได้ซื้อกล้วยทอดและข้าวโพดทอดไป ห้าพันกีบ ย่างเข้ามาข้างในก็สิมีร้านขายหมากไม้จ้าเป็นหมากแตงหมากนัดแล้วก็หมากแตงโมจ้าหมากแตงกับหมากแตงโมก็จากสวนเขาเองนั่นแหละจ้า ข้างๆกันก็สิมีร้านขายยำขายข้าวผัดขายหลายอย่างเลยพี่น้องแต่ละอย่างนี่โอ้ยเห็นแล้วเป็นตาแซ่บคัก ระหว่างสาวเจวแวะซื้อยำอยู่ก็เห็นหมู่สาวเจวย่างมาจ้ะเพิ่นมาซื้อของกินคือกันเนาะ หมู่เฮาก็เป็นคนบ้านเดียวกันเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอายกล้องเนาะผู้นี้ก็ได้ เห็นหมากแตงกับแตงโมแล้วเป็นตาอยากครับพี่น้องทั้งสวนสาวเจวว่ากินไปเบิดแล้ว หมากนัดก็กินหอมแฮงแฮงอย่าพี่น้องสุกคักแล้ว ออกจากร้านหมากไม้เรียบร้อยเฮาก็สิหาหยังกินต่อจ้ะ เฮาเล็งร้านเครปไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะเฮาก็อยากลองกินลองเบิ่งก่อนจ้ะ หมู่รุ่นเดียวสาวเจก็มีครอบมีครัวกันเบิดแล้วพี่น้องโอ้มีฮอดลูกฮอดเต้ากันใหญ่กันเบิดแล้วก่อนอื่นเฮาก็มาสั่งของกินเฮาก่อนจ้ะตอนนี้เฮาก็สั่งเครปไปเรียบร้อยหนึ่งชิ้นเนาะพี่น้อง เครปเฮาก็มีสองไส้ให้เลือกเด้อจ้ะแบบหวานแล้วก็แบบเค็มส่วนสาวเจวนั้นเลือกแบบเค็มจ้ะเลือกไส้เค็มส่วนพังครัวนี่คือไส้หวานเด้อพี่น้อง เครปของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้องเดี๋ยวสาวเจวมาลองชิมเบิ่งก่อนเนาะว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็เคยกินแต่อยู่ไทยเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ลาวเฮาสิแบบเฮ็ดแล้วรสชาติแบบเดียวกันบ่เนาะจ้ะ ลองชิมไปคำหนึ่งก็คือแข็งพี่น้อง หยอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยกัดไปคำหนึ่งก็คือกรอบแฮงพี่น้องจะเหมือนกันจ้ะแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเราบ่สามารถเลือกใส่ได้หลายอย่างจ้ะ ตอนนี้เรากับแม่ก็ได้ซื้อของเรียบร้อยแล้วซื้อกับข้าวไว้เฮ็ดกินแลงเรียบร้อยแล้วจ้ะตอนนี้เราก็ขี่รถออกจากตลาดเพื่อไปลกกาต่อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราลกกาค้างไว้อยู่นาพู้น แม่เราก็เป็นคนขับอีกคือเก่าเนาะเพราะเราคากินอยู่จ้ะ <laughs> ตอนนี้สาวเจก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจวเด้อจ้ะสวัสดีสบายดีจ้า